พี่
อืมตามที่แบกกวยได้เรียนมานะฮะเราต้องไปหาที่ใกล้แหล่งน้ำก่อนครับผม
โอ้โห เมื่อกี้ดู
จะได้มี
พี่แบกกวยเดินสั่นๆพี่แบกกวยเติมมาหรือเปล่าพี่ ตั้งแต่
<chuckles>
ใบกัญชามาที่มันรู้
เจอ เจอใบอะไรก็ไม่รู้ก็เลยหยิบเข้าปากเลยหลอนก็เลย
โอ้ อ๋อได้ครับพี่ แบกกวย น้ำเลยพี่ตี
ไปหาแหล่งน้ำเลยครับ
โอ้น้ำ ก็พี่ตีไม่ผมได้ยินเสียงเท้าเหมือนไม่ใช่เสียงเท้าเราเอาแบกกวยเอาพี่ตีแบกกวยไปไหนโอ้ย
<chuckles>
หลง
ได้ยินเสียงเท้าเราได้ยินเสียงเท้า
โอ้ หลอน
คิดว่าเสือครับ <chuckles> คิดว่าเสื้อผมแอบในป่าเลย
โอ ที่นี่มีเสียงอะไรพี่ตี พูดเป็นเล่นไปโอ้โห
มีครับผม อเมซอนนะฮะ
โอ้โห อ๋อที่นี่อเมซอนเหรอพี่ตีนี่ผมนึกว่าเขาใหญ่บ้านเรา
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ป่าอเมซอนน้อง
พี่ตีนี่เห็นที่กินได้ไหมพี่เก็บได้ไหม
กินได้แต่ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรกินได้บ้างเราจะเล่นแบบ
กินได้เหรอโอ้
รัสเซียรูเล็ตไหม <chuckles> มึงกินอันหนึ่งกูกินอันหนึ่ง <chuckles>
<laughs> มาลอง